ยายกะต่าใหญ่สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็พาเข้าโคกเข้าป่าเลาะหาเห็ดคือเก่าพี่น้องจ้า ไปไปไปอย่าเว้าหลายยายห่าง เข้าป่ากันเลยจ้า
ผึ้งซาด ผึ้งซาด หักขามันออกหน่อย สองดอก
ขาล่ะ โอ้ย นี่น้อยๆ นี่
เลย โอ้ บานเร็วแฮง เมื่อวานยังดอกตุ้มๆ งามๆ อยู่ มื้อนี้บานเบิดแล้ว โอ้ย โอ้ เฒ่าไวแฮง สุดยอดเลย ตุดขา หักขาก่อนพี่น้อง ลงไว้ มื้อวานใหญ่ <laughs> เลยเก็บเลย อุ้ย ใส่ราคา งามเนาะ อู้ ใหญ่ไวแฮง สิเฒ่าเลยนี่ มื้อวานยังดอกงามๆ หนุ่มๆ คืนเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ล่ะ ดอกบานเบิ่งเคิ่ง ดอกบานก็ยังแข็งอยู่ อุ้ย งามแฮง
โพมันก็ขึ้นโพอยู่ สองดอก
งามๆ เลย โอ้ย งามๆ เลย ใหญ่ไวทันใจอีหลีพี่น้อง นี่นะ
เห็ดเผิ้งอีหยังแบบนี้
เห็ดเผิ้งแหย่บ่ พี้ทั้งพี้อีก
อันนี้บ่ดอกนี่
เอา กำลังออกพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลาย ขาลายอ่อมอ้อย อุ้ย ดอกนุ่มๆงามๆเลยพี่น้อง พุ้นทางในพุ้น เห็นบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งค่อยสิได้ตัดขาตัดแข้งมันเนาะ ตัดทุกดอกอยู่ดอก โอ้ เนี่ย <laughs> ตัดทุกดอกอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าลางเทื่อก็บ่ได้ตัดให้เบิ่งหน้าฉากเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าก็ฟ้าวนำพี่น้องป่าเพิ่นผู้อื่นนำแหน่ มันเพิ่นมาหลายพี่น้อง คาแต่อันลีลาอยู่ก็บ่ทันเพิ่นเนาะ อู้ ทางพุ้น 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 เอ้ย ดอกเห็ดเนาะ เก็บก่อนเลยก็ได้ จั่งค่อยตัดขา ฟ้าวๆ เฮา จักดอกล่ะ อุ้ย พี้ๆ ดอกหนึ่ง นั่นเด้ดอกหนึ่ง นี่เด้ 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 เอาแน่ เอาแน่ เออ ได้จักดอกล่ะ โซ่พี่โซ่น้องเพิ่นแน่
ห้าดอก ห้าดอก
ห้าดอกบ่ นี่เด้ พี่เด้ สุดยอดเลย นี่บานงามล่ะพี่น้อง บานแข็งอยู่ สุดยอดเลยดอกนี่ งามแฮงพี่น้อง อู้ อุ้ย งาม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 
ดอกนี้บ่
เอาดอกใด เอาดอกนี้บ่ โอ้ย เอาเก็บมาก่อน จะค่อยตัดขา พี่น้องเพิ่นย่างนำก้นมาหลายล่ะ โอ้ย สุดยอดเลยเนาะ
ขามัน
เก็บใบตองออกก่อน เอา
นี่
ตัดขา ดีอยู่อย่างคักเลย พี่น้อง โอ้ย มึงเนี่ย อู้ สุดยอดเลยจ้ะ เห็ดปีนี้ ช่วงนี้ออกหลาย ว่าหันพักไปโดนเติบ ป๊าด สุดยอดเลย พี่มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดมาเด้อ อู้ ดอกนี่ พี่น้อง อย่างงามเลย ทางใดเนาะพี่น้องแนมเห็นอยู่ พี่ สองดอก สามดอก โอ้ อยู่ในหลืบพี่ สี่ดอกพี่น้อง ป๊าด กล้องข้อยคือมัวแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ถืกน้ำบ่ เอ้ย ดอกเห็ดจ้ะ พี่ ข้อยเหยียบเห็ดพี่น้องเอ้ย ขาหัก เพาะโลด คนหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ มาพ้อเห็ดเผิ้งสาดอยู่นี่สี่ดอกพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้แนมหาทางอื่นอยู่ พุ้นน่ะ จักเอาหยังบังให้พี่น้องเบิ่งบาดนี้ เอ้า โอ้ พี่ สองดอก ทางพุ้นอีก ป๊าด พี่น้อง ข้อยเก็บเห็ดเผิ้งขาลาย เอ้ย บ่แม่น เห็ดเผิ้งสาดไปสองดอกว่าหั่นนี่ พี่ หมู่เพิ่น เก็บขออนุญาตดึงขึ้นมาก่อนเนาะพี่น้องเด้อ บางเทื่อก็บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งฮ้ายข้อยเด้อ บางเทื่อก็ถ่ายมือเดียวก็เก็บลำบากเนาะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็มาหลายเบิ่งแหน่ งามๆเลยขออนุญาตวางก่อน พี่ดอกเห็ด ย้านพี่น้องตาลายนำข้อยก็ปานนั้น พี่จ้ะพี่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  ดอกเห็ด โอ้ยหมู่นี้ได้ห้าดอกหกดอกพี่น้อง เก็บไปแล้วสอง พู้นทางพู้นเห็ดขาลายกำลังออกเลย เห็นบ่นั่น เอาเบิ่ง เก็บเบิ่งเฒ่ายาย ให้เฒ่ายายเก็บเบิ่ง เอ้ยดอกเห็ดกำลังงามๆเลยเนาะ กำลังหนุ่มๆเลย มีหมู่มันบ่เอาเดี๋ยวค่อยตัดขา อุ้ยดอกเห็ด สองดอกเอาขออนุญาตเก็บก่อนจะค่อยตัดขาพี่น้องเด็ดเอา
ได้
พี่ดอกงามๆอีกดอกหนึ่ง
เห็นมันดอกน้อย
เดี๋ยว อีกสองดอกเอาดอกสองดอกพี่ก่อนต้องผลว่าเห็ดพอเห็ดผึ่งสาดงามๆมาใส่ โอ้ยดอกนี่
ๆลูกดอก คนหลายอยู่ทางพุ่น
อุ้ย
ไม่ถึงอีหยัง
เห็ดเผิ่งข้าวสิคะ รออะไรสิคะก็เก็บสิคะพี่ดอกหนึ่งจ้ามาเก็บเอาแน่ นั่น หาหมู่มันเบิ่งยาย
ว่าแนมเห็นอยู่ค่ะ
โอ้พุ่นบ่ทางพุ่นบ่ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ ใส่ละดอกเห็ด
มันแนมเห็นอยู่นี่
แม่นบ่เห็ดตัวเจ้าของ นั่นอุ้ยงามแฮง
นี่
สุดยอดเลยพี่น้อง มาเด้อมาเก็บเห็ด เอ้ยครึมๆครึมๆแดดกำลังออกกำลังออกอยู่นี่
ดอกกำลังน้อยๆก็มีนี่
เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะพี่น้องจะค่อยไปตัดขา ตัดอยู่นี่ละตัดอยู่ป่านี่ละตัดหลังสากเด้อพี่น้องมันผลมีบ่ อุ้ย เห็ดนี่ใหญ่ไวแฮงพี่น้อง นี่จุ่มนี่เบิ่งแหน่ โอ้สุดยอดเลยจ้ะ เก็บเลยพี่น้อง หักเอาเลย
เฮ็ดหยังลูก
เห็ดผึ้งแย้จ้า โอ้คืออยู่หลีแท้เนาะบ่อยู่หลีก็สิบ่ยั่งดอก แม่นเห็ดเบื่อจ้ะ เห็ดผึ้งดอกงามๆเลย ขออนุญาตเก็บขึ้นมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วสิตัดขานำก้น พี่น้องป่าเพิ่นก็มาหลายหลายมื้อนี้มื้อนี้บุ้ยดอกเห็ด พี่มีอีกบ่บุบ่ทันได้หาพี่น้องทันได้เปิดอยู่
อ๋อเขาเป็นขาด
โอ้ เอาหมานๆ จ้า หมานๆ
เพิ่นมาก่อน
มาหลายคนบ่จ้ามื้อนี้
มาหา
โอ้ งามเนาะ เด็ดขาพร้อม ดอกน้อยๆ จักสิมีหมู่หรือบ่ พี่ ทำอะไรกันจ๊ะ โอ้ มานั่งเฝ้าเห็ดเหรอ โอ้ย เห็ดคือออกหลายแท้เนาะ ในกะต่าเพิ่นนี่เนาะ สุดยอดเลย จังหวะ งามๆ สามดอก พี่ ดอกหนึ่ง โอ้ย มื้ออื่นนี่โจมเอาพุ้นละเห็ดนี่ เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดเผิ้งข้าวสามดอก โอ้ย พุ้นดอกหนึ่ง เก็บแน่ยาย นั่นๆๆๆ นั่นละ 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 หักขาก่อน นี่บ่ โอ้ย งามแท้ ใส่กะต่าก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วจะได้หยังใส่กะต่าเนี่ย เดี๋ยวเขาบินบินเกินคืนหืนหืนอยู่ ดอกหนึ่ง เอามาเอาดอกหนึ่งงามๆ งามๆ เลย โอ้ย งามเลย เอ้ย สุดยอดเลย อ่ะ ตัดเบิ่งก่อนเด้อ เอ้ย งามแฮง มดลิ้น บ่แม่นมดลิ้นเด้อ ปวกเด้อนั่น เอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง อยู่นี่หลายดอกแฮง นี่ เอาตัวนี้ก่อน เอาคุณยาย เอาตัวนี้ เอานี่ไปตัดก่อน หมดจอแล้ว เทิงมดเทิงปวกพี่น้อง ปวกใหญ่ขาบกลับเลย พี่ ไป มาพี้ มาพี้คุณยาย มาพี้ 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 เอ้ย พี่น้องเอ้ย อุ้ย ดอกน้อยๆ ก็มี อุ้ย อุ้ย เอาดอกใหญ่ก่อนคุณยาย เอาเก็บเลย
เอาดอกใหญ่นี่
เอาดอกใหญ่ก่อนบ่ เอา พี่ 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 พี่
เอามามีด
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย บางหมู่เพิ่นก็ว่า 20 30 ดอก ไปบ่ทันเพิ่นดอกจ้ะ มาสวยกว่าเพิ่น พี่ ดอกใดอะ ดอกเพิ่นบ่ ดอกน้อยๆ อยู่หั่นนั่น เอาได้บ่ อยู่ใต้มือ เอาได้อยู่บ่ นั่นละ นั่นละ อยู่ใกล้ๆ มีดหม่องเคลียร์ สิเคลียร์ก็บ่เคลียร์จักเทื่อ เออ ถูกต้องแล้ว เอ้ย งามคัก
โอ้ย หมด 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 ยก หมด หมด หมด
เฮ้ย ดอกเห็ด งามแฮงพี่น้อง เห็ดละโงกน้อย โอ้ย
ดอก
มันน้อย มันแม่นเห็ดเผาะบ่ เห็ดละโงกเหลืองน้อย
เห็ดละโงกเหลือง ไข่เห็ดละโงกเหลือง
พี่ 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 ใต้นี่ ใต้ตองนี่ แม่นเนี่ย นั่นละ นั่นละ
ใส่ โอ้ย พี่ พี่
พี่ เฮ้ย ดอกใหญ่ ไข่ใหญ่มัน ให้ยายเราจัดการทำความสะอาด เก็บเลย เห็ดเผิ้งดังแหหน่อย เอาไปก้อยดอกพอดีคำ โอ้ย ดอกหลุดจ่อย ตัดขาก่อน
อันนี้ละ อันนี้
พาไปเอาเห็ดเนาะ เห็ดเผิ้งซาด เอ้ย
นี่ดอกหนึ่ง
เอาดอกคุณบ่ เอาดอกนั้นก่อนบ่
ออกแซวๆ อยู่นี่
เออ
นี่
เอาพุ่น ดอกนี้ก่อน เอาเก็บเอาดอกนั้นก่อน เอามีดตัวคุณยาย เอาอยู่บ่นี่ ใส่ละดอกเห็ด ถ่ายนำกับบ่ทัน คุณยายเก็บไว้แฮง คาแต่โฟกัสมีดอยู่ โอ้ย งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ ตัดกับบ่ขาด เอ้ย สุดยอดเลย
เห็ดละโงกขาว
ขาวยังว่างามแฮง
โอ้ย ดอกมันบ่ทันใหญ่เนาะ
บ่ พี่ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง แตกก็เลยหนัง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ สองขา
เอา พอได้ก็ ดอกใหญ่เพิ่นเก็บไปเบิดนี่จากล่ะ อู้ พี่ ขออนุญาตดึงขึ้นมาก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง จั่งค่อยสิได้เอามาตัดขานำก้น พี่ อู้ ดอกน้อยหลายเลยจ้ะ ดอกใดเอาได้เอาไปก่อน พี่มีแต่ดอกน้อย อู้ งามๆ เลย เห็ดผึ้งขมิ้น อู้ บานไวแฮงพี่น้อง เบิ่งจ้ะว่า เห็ดออกในอัน <laughs> ง่าไม้ <laughs> พี่ โอ้ย คักบ่ จะได้แกะเอาในนี้ได้บัดนี้ <laughs> พุ้น โอ้ย สุดยอดแฮง งามเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งไกลๆ กันนี่แหละ แนมบ่เห็น อ้อมมาจะค่อยมาพ้อ แก่นอันตันเลยพี่น้อง แก่นอันตันเลย เอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง หักขาเปาะ มาเอาดอกพี่บาน ปาดที่โถ มีหน่อยแท้เนาะ เหลือเพิ่นนี่เนาะ เฮ้ย สุดยอดเลยจ้ะ งามบ่ เฮ้ย พี่ดอกน้อยมันอยู่ข้างในก็มี ปิดไว้ ปิดไว้
มันดอกมันแม่นบ่
เออ แม่น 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 เออ สุดยอดเลย เด็ดขาออก เฮ้ย ดอกเห็ด เปาะ พุ้นหักขาเนาะ สุดยอดเลย
เป็นจั่งใดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดงามงามเกือบเต็มตาอยู่เด้อจ้ะ ไปๆ สิพาออกเมือแล้วจ้ะ มาพี่น้อง เก็บเห็ดได้เต็มตาแล้วก็หาส้มหาแซวไปใส่แกงซดฮ้อนๆ กินแซ่บๆ จักบาดตอนเมือฮอดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ มักไปหาเห็ดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายกะต่าใหญ่นำเด้อพี่น้องจ้า เอาสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ